ฮอดเวลาเปลี่ยนเพื่อการพัฒนาที่ดีก็เก่าเปลี่ยนเทศบาลของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาโปรดเลือกสุรวุฒิโชติธรรมรงกุลเบอร์หนึ่งจำไว้เด้อพี่น้อง ให้เขามาเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภูผาม่านวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เข้าคู่หากาโลดเดอร์หมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องดูแลทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องต้องเบอร์หนึ่งเท่านั้นเด้อพี่น้องสุรวุฒิโชติธรรมรงกุลเข้าถึงก็ง่ายจริงใจและก็นอบน้อมขออาสารับใส่พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลภูผาม่านขอเข้ามาเป็นเขยเป็นลูกเป็นหลานดูแลประชาชนดุจญาติมิตรคอยซอยเหลือให้คำที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาต่างๆอุทิศตนเพื่อสังคมต้องสุรวุฒิโชติธรรมรงกุลเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องจบปริญญาโทมหาวิทยาลัยขอนแก่นสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตเข้าใจเข้าถึงพัฒนาต่อเนื่องสร้างชุมชนของเฮาให้นาอยู่ด้วยสี่ชุดเอาอยู่นโยบายคุณภาพเพื่อภูผาม่านที่ดีก็เก่าอยู่ที่หนึ่งอยู่อยู่ได้โครงสร้างพื้นฐานดีการท่องเที่ยวดีอยู่ที่สองอยู่ดีการศึกษาก็ดีวัฒนธรรมดีประเพณีเด่นกีฬาทั่วถึงสาธารณสุขดีอยู่ที่สามอยู่เย็นเทศบาลมีประสิทธิภาพทันสมัยพึ่งพาได้อยู่ที่สี่อยู่อย่างยั่งยืนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมธรรมชาติดีป้องกันแก้ไขภัยธรรมชาติชีวิตทรัพย์สินปลอดภัยดีสองปีเห็นผลสี่ปีสำเร็จต้องเลือกสุรวุฒิโชติธรรมรงกุลเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเข้าถึงก็ง่ายเรียกไส้ได้ตลอดจริงใจนอบน้อมพร้อมรับใส่พ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านเฮาคันได้ฮู้จักจะหลงรักเด้อพี่น้องวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เวลาแปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงโปรดเลือกสุรวุฒิโชติธรรมรงกุลเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภูผาม่านบัตรนายกกาเบอร์หนึ่งโลดเบอร์หนึ่งอย่าลืมเด้อกาเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้อง